สวัสดีครับ
อือหือครับครับครับ ใช่ วันนี้เราพาน้องกันมาฟาร์มจระเข้
เราจะมาลุ้นนะครับว่าเราจะเราจะมี
เราจะเจอลิงตัวเดิมนั่นไหม
ที่มันจะยก
ตัวที่ยกนิ้วกลางใส่พี่กันวันนั้น
ตอนเด็กนะ
วันนั้นอายุกี่ปีนะ
เออสามขวบ
สามขวบ ตอนนี้น้องกันสิบปีแล้วสิบขวบแล้ว มาดูว่าเราจะเจอลิงตัวนั้นหรือเปล่า ไป
ดูเลยครับ
ไปน้องกาย
ก่อนที่จะไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ
<laughs> งง ตามตามไป อืมนักท่องเที่ยวก็ยังมีอยู่นะ ร้องเพลงเฉย จมูกยาวๆ ขอบคุณครับ ใช่ไดโนเสาร์ไหม อันนั้นอะไรลูก เสือ ไปเดินดิ รถไฟอยู่ไหน รถไฟ โว้นี่อะไรพี่กัน นักแสดงเราหายไปไหนหมด เสือ สวัสดีเสือ หลับแล้ว พี่กันอยู่ข้างบน เท่
Wow.
ยังลูกยังไม่ถึงอีกยี่สิบนาที
เราจะไม่ทัน
เฮ้ย เสียง เดี๋ยวได้ยินเสียงคำรามสักครั้งหนึ่งอะ
ขอคำรามหน่อยได้ไหม
สุดยอด อีกครั้งหนึ่ง
ขออีก ขออีก
คำรามอีกครั้งหนึ่ง
เสือร้องยังไง
ฮ่า รีบไปจองที่นั่งก่อนนะ
ไปแล้วนะเจ้าเสือ เจอกันใหม่
แรกครับสองเราได้จะลากหางจระเข้ครับขึ้นมาครับแย่ทดสอบให้แขกผู้เกียรติได้ชมกันนะครับว่าความดุร้ายของจระเข้นั้นจะดุร้ายกันสักขนาดไหน
น้ำเต็มหน้าเลย มันไม่ดุนี่พี่
และการเล่นการจระเข้ครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆกันเลยทีเดียวนะครับนักแสดงเราต้องใช้ความระมัดระวังครับหลบดูให้ดีเนี่ย ครับแย่ปุ๊บงับโลกงับไปเลย เอาละสำหรับแรงครับของจระเข้นะครับมีแรงทั้งหมด หกพัน ปอนด์ต่อหนึ่งตารางนิ้วกันจระเข้นะครับ และจระเข้นะครับจัดได้ว่ามีขาแข็งที่แข็งแรงและทรงพลังกันเลยทีเดียวนะครับ
เสร็จแล้วงานนี้ ไอ้ยะ
หลบดีจะหนุ่มน้อยนะคุณ และการลากหางจระเข้มาครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ จระเข้มาครับแหวกตั้งแต่หัวจรดปลายหางกันเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โห ดึงไม่เก่งใจจระเข้เลยแล้วจระเข้นะเฮ้ย
ได้เลยครับหนุ่มน้อยอาทู
โอ้โห ลากเป็นคนเมาเลย
ได้ลากเลย กันครับ
อ้า อ้า อ่าสุดยอด
ขึ้นมาแล้วนะครับ
น้ำหนักอยู่ประมาณสิบกิโล
ขึ้นมานอนรอสักก่อน มาชมกันดีครับสองหนุ่มเราจะเอาตัวไหนขึ้นมาอีกนะครับ มากันอีกหนึ่งตัวแล้วครับทางด้านหนุ่มน้อยสมภพครับ ลากมาแล้ว
ขอบคุณครับ เอา เดินขึ้นไปข้างบนเร็วๆจิ๋ว
สั่งขึ้นเลย
ขึ้นไปข้างบนเร็วๆหาสร้างชี้ควายเปลี่ยน เงียบกิ๊บ อ่า ซ้าย สั่งได้ด้วย โอเค พอแล้วบอกให้หยุดได้แล้ว หยุดไหม จอด
โอเคครับสั่งขึ้นสั่งหยุดได้เรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือสักนิดนึงครับ
ไม่ใช่หัวชนหินใช่ไหม
สงสัยเห็นจักรแลก็เลยหยุดเลย
ชนหินหรือเปล่าพี่ ขอบคุณครับ พี่เขาให้รางวัลมาเพิ่มอีกสามบาท ไม่มีแบงค์หรอครับ เดี๋ยวเปียกพี่ อากว้างๆโอ้โหตัดไหมเนี่ย
โอ้ย
ครับอยู่ เดี๋ยวแบงค์เปียก เดี๋ยวเอามือใส่ปากจระเข้นะครับ ขอบคุณครับอาริกาโต โออิชิฮานามิ
เนาะ
ปาโซฟังพิธี มีไหลฟัง วอนี่นะ มีแล้วฟังเอามือใส่ปากจระเข้เลย เอาเสียวไปไหนแล้วเสียว
เอาละครับ เดี๋ยวชมครับโปรแกรมนี้นะครับทางหนุ่มน้อยนัทวุฒิจะนำมือนะครับใส่ไว้ในปากของจระเข้ตัวนี้กันนะครับ
มือใส่เข้าไปเลย
ป่าโซฟางจินชี
Put a hand inside crocodile mouth ชึบ
จุ๊บ
ชึบชึบ
เฮ้ย
ใจจะวาย
เป็นไรบ้าง
โอ้เสาเศร้าต้นเสี้ยวละเหลียงเตอร์
เล็บหายแล้วมั้ง
ขาดครับขาดสองนิ้วไม่เชื่อดู
โอ้ยมันเป็นวิธีการตัดเล็บแบบใหม่
คนสวยเชื่อเลยเห็นไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เฮ้ย
โอเค
โอเคครับจะออกมาได้อย่างปลอดภัยครับขอเสียงปรบมือสักนิดนึงครับ
ตกใจว่านิ้วหายอีกแล้ว ขอบคุณครับ เอา
เอาไปเลย
เอาอีกครั้งหนึ่ง
ดังเอื้อเลย
เอาทีนี้ใส่เข้าไปสองมือเลย
เอาละครับมาชมกันอีกหนึ่งครั้งครับ
ชมกันยาวๆนะตอนนี้นะ
แบงกาโม
โอ้
ไม่รู้ สงสัยวันนี้ลงนักเรียนไม่ไปโรงเรียน
ครับ
ขอบคุณเขาด้วย ขอบคุณครับ แบงค์อะไรจะเอาก่อนนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับมาชมกันอีกหนึ่งครั้งครับ
อีกครั้งหนึ่งนะ
แจ้หลายซื่อ
ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปสองมือเลย เอา ชึบ จวก
โอเคครับจะออกมาได้อย่างปลอดภัยครับผ่านพ้นไปได้ดีนะครับสำหรับหนุ่มน้อยนักบุญครับ
สุดยอด
ขอบพระคุณครับ
เอาเปลี่ยนตัวดีกว่า
เอาละครับเดี๋ยวชมกันดีครับสองหนุ่มของเราจะเอาจระเข้ตัวไหนนะครับขึ้นมา
ให้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว มุดแบงค์ร้อยพี่
ของเก่ายังไม่หายเลยนะ
<laughs> แย่งเงินกันแล้ว
เอาลากเลยครับหนุ่มน้อยนักบุญครับแรงดีอยู่แล้วครับลากเลยครับ
แย่งเงินกันแล้ว
โอ้ยกินไปแล้วมั้ง
โอ้จระเข้กินไปแล้ว
กินเงินแล้ว <laughs> โดนแย่งเงินไปแล้ว
เอาละครับเดี๋ยวขอเวลานอนกันเป็นกลุ่มเป็นฝูงกันซะเหลือเกินนะครับ
โอ้ สุดยอดมากแย่งเงินจากจระเข้ได้ด้วย เด็กๆก็นั่งรอเจ้าวะ
นี่ครับลากกันมาแล้วลากขึ้นไปเลยครับ
เอาอีกแล้ว อ๋อตัวนี้น่าจะหนักกว่าตัวนั้นปะ
เราฮึบ ฮึ
ลาก
บ
ลากไม่เกรงใจเกี้ยวเลย
ฮึ บ ฮึ
โอเค
นี่ครับขึ้นมาแล้วอีกหนึ่งตัวครับ
ปวดเอว หาตัวช่วยก่อนลงมาช่วยก่อนเร็ว
นะ
นี่เขาไม่ลง
เออ
จัดการโอมเพียงด้วย โอมเพียง ไฮ
โอ้
โอเคต้องมือนะครับ
จวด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 
ครับขอเสียงตบมือหนึ่งครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับ
มาทางหัวเขาเลย ทำอะไรเหรอ เห็นไหมเมื่อกี้งับงับป้า ครับผม ทีนี้เอาหัวใส่เข้าไปเลย โอ้โห ไม่เอากลัว
เออ
กลัวอะไรแจกครับปึ๊บโอ้เพียงปากเลย ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย โอ้โห ไม่กลัวใช่ไหมตัวนี้ ฮะ พ่ออยู่ไหน
ปู่จมน้ำแล้ว เอาปู่ขึ้นมา
<laughs> หลวงพ่อจมน้ำด้วย <laughs> หลวงพ่อประปาตา
เอาละครับช่วงโปรแกรมนี้นะครับเป็นหน้าที่ด้านหนุ่มน้อยสมภพนะครับจะเอาศีรษะนะครับใส่ไว้ในปากจระเข้ตัวนี้ครับ ป่าโถฟางจินชี
ว่าว่าไม่ยอม เอ้หัวใส่เลยนะ หัวใส่เข้าไปเลย โอเค โอเค
ชื่อ
บายบาย ป้าแน่
โอ้ย โอเคครับออกได้อย่างปลอดภัยครับขอเสียงตบมือด้วยนะครั
เอ้า <laughs> หนีไปไหน
บ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน <laughs> ลุกหนีเลย
แบงค์ร้อยหมดแล้วนะครับ มาแล้วเจ๊มาแล้ว ขอบคุณลูกพี่ข้างล่างเขาด้วย ขอบคุณครับ ทางนี้ครับ เจ๊ทางนี้ไม่ได้
เอ้าทำไมลุกขึ้นน่ะ
เออ
มา
เอาละครับเดี๋ยวมาชมกันอีกหนึ่งครั้ง
กลัว เดี๋ยวไปแอบมองเลยโอ้
มามา
เอาละครับระหว่างนักแสดงของเราใส่ที่โยนลงมานะครับ
เป็นไร Dusi ลูกพี่เขาเอาหัวเข้า พี่เขาเรียนมาดีมานี่
เออ เออใส่ดี
วางใจไหลซื้อ ไปแล้วนะ ไปเลยจ้ะ
ชิว
ปิดตาหมดแล้ว
โอเค ตัวใหญ่ๆ size big big กันเลย
โอ้นี่ใหญ่มาก
ใหญ่ไปเลยเธอ
เอาพี่วันเฉลิมก้าวขึ้นไปข้างบนเร็วๆไปอีก ไป
นี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับจระเข้ตัวนี้ครับมีชื่อว่าวันเฉลิมนะครับ อาจจะให้สองหนุ่มเราจัดแต่งเข้าที่เข้าทาง
ขอบคุณครับเชี่ยเชี่ยนี่ ได้ไหลดีจัง
เอาฮึบ ฮึบ ฮึบ
เอาหัวใส่เข้าไปเลย เอาหัวนี่นะใส่
เอา
ถึงกับปวดฉี่เลยไปกันดูแล้ว
เอาละครับโปรแกรมนี้ครับเป็นหน้าที่ของด้านหนุ่มน้อยนัทธุกันบ้างนะครับเมื่อกี้หนุ่มน้อยสมภพเอาใส่เข้าไปแล้วนะครับ
วงไว้ก่อน
มาดูทางด้านหนุ่มน้อยนัทธุกันบ้างนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเว้ย
เฮ้ยยา ไป โอ้ยหมดเลย
หมดแล้ว
หมดเลยเรา ฝากไว้เย็นนี้ไปซื้อ เค เอฟ ซี
โอ้จระเข้กินของแพงตัว
คนมากิน เค เอฟซี
ครับ
แล้วจระเข้เรา
โครงไก่ก็พอ
เอาละครับมาชมนะครับหนุ่มน้อยนัทธุจะเอาหัวใส่เข้าไปบ้างนะครับ
โอเคครับเอาหัวใส่ปากจระเข้นะครับ
ชิว
พอแล้วเขากลัว
โอเคขอเสียงตบมือด้วยครับ
ไม่ได้เยี่ยมยอด เอาอีกครั้งหนึ่ง
โอเคครับ
ตั้งใจไหลอีเสื้อ
อีกหนึ่งครั้ง ชิบ
รอก่อนหารหัสอยู่แป๊บหนึ่ง หายยังครับ แป๊บหนึ่งซูมอยู่รอก่อนนี่เจ๊เอาแล้ว
เฮ้ย
ถ่ายเลย
โอเคครับออกมาได้อย่างปลอดภัยครับผ่านพ้นไปได้ดีครับ
ถ่ายทันไหมครับ ถ้าไม่ทันเราถ่ายเราเอง
เฮ้ย
ถ่ายถ่ายถ่ายครับ
เออ
มามาทางนี้เลย หยิบรางวัลออกมาเลย หยิบเอาตังค์ออกมาเนี่ยนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาชมโปรแกรมนี้นะครับทางด้านหนุ่มน้อยสมภพนะครับที่เงินรางวัลออกจากปากจระเข้นะครับ
I love you จุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย เขาถ่ายไม่ทันแน่นอนเลย
เอาใหม่
นะเอาใหม่แล้ว
เอาใหม่
พอแล้วมั้งผมเจ๊เขาให้ตั้งสองร้อยจูบให้เขาสักหน่อย
จูบให้เขาเลย
ถ่ายนะเจ๊นะ
เจอลิงแล้ว
เจ๊เหรอ
เฮ้ย โอ้ไม่แปรงฟันเลย ยืมตังค์ดีกว่า
จะเจอกับพี่
โอ้ยมืออยู่ในปากอีกไปเคาะทำไมเสียงดัง อยู่เฉยๆก่อน
หมดหรือยัง
จะหมดแล้ว
มีอีกไหม
อันนี้ไงนี่ไง เนี่ยห้าบาท
มีอีกไหมครับ
อันนี้ห้าบาท
มีอีกไหม
นี่อีกอันนี้ไงเนี่ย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 
เฮ้ย อะไรอ่ะ
จระเข้ไง
นี่ดึงขึ้นมาทำไม
โอ้งั้นเดี๋ยวดูข้างในก่อนมีเปล่า
มีไหมครับ เฮ้ย ออกมา
ฝากไม่เนี่ยฝากไม่ได้ฝากไม่ได้แล้ว
โอเคครับออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
ดึงผิดไปดึงลิ้นขึ้นมานึกว่าตัง
เอาละท่านผู้ชมโปรแกรมนี้นะครับเป็นหน้าที่ด้านหนุ่มน้อยนักทุนนะครับ โอ้โหตัวใหญ่จริงๆครับขอเสียงตบมือสักนิดนึงครับอุ้มขึ้นมาเรียบร้อยครับ เอาละครับ เก็บรูปเก็บภาพมาได้เลยครับสองมุมสองมุมครับจากบริษัทฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการครับ ด้านนี้เก็บรูปเก็บภาพเลยนะครับ โอเคครับ
เอาละครับสำหรับตอนนี้ขอบคุณมาก
แล้ว โอเคครับ
อืม วันนี้อากาศดีมากครับวันนี้อากาศโคตรดีเลย ไปแล้ววิ่งกันไปแล้ว เอาช้างร้องยังไงบอกพี่ดิน้องกาย
ช้างช้างช้าง เห็นช้าง
เกือบ
เฮ้ยกายมาขึ้นนี่กับพี่ไหมนี่นี่สนุกมากมันสนุกมากเลยนะ เฮ้ยป้าป้าป้า
<laughs>
เลยมึงไปเลย
กันหมุนแล้วกันหมุนแล้ว
ไป
โอ้
โอเคถึงแล้วครับไปเลย
น้องกันรู้ไหมว่าคืออะไร ไก่ต๊อก
ไก่ ไม่ใช่ไก่งวง
ไก่ต๊อกกระต๊อกกระต๊อกกระต๊อก นะน้องกายขอเสียงไก่ต๊อกหน่อย
วันนี้เราจะ ผมจะพาทุกคนไปที่
ขออีกครั้งหนึ่งขอเสียงต๊อกต๊อกไก่ต๊อกต๊อกต๊อก
ไก่ต๊อกนะครับผมสิ่งที่น่าสนใจขนลำตัวส่วนใหญ่มีเคลียร์เข้าไปเสร็จแล้วครับ
โอ้
เฮ้ย
อะขอไก่ต๊อกหน่อยไก่ต๊อก ต๊อกต๊อกต๊อก
ไก่ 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 ยกไก่ โอ้ยรางรถไฟ
ขับรางรถไฟยังไง
ปูนปูน ปูน
ปูนปูน
แล้วพา เอฟซี
เฮ้ยจะไปดูอะไร
เฮ้ย
นั่นคืออะไรครับนั่นคืออะไร นั่นคืออะไรครับ ฮะ เครื่องบินหรือเรือดำน้ำเครื่องบินเหรอ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ว้าว เครื่องบินเหรอครับ มา มีการระวังตกนะมันลื่นนะ น้องกายไม่ขึ้นครับ
ฉัน รักเธอที่มาไม่เคยจะ ใจ
พูดดูแลดูแลหน่อยดูแลหน่อย
ถึงแล้ว
เอ้ยน้องกายเจออะไรพี่กันเจออะไรครับ
เดี๋ยวพี่เจอลิงอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อนี่ไม่ใช่มาดี
ฮ่า
เฮ้ยอันนี้ชะนี อันนี้ชะนีนะฮะ แต่มันก็ไม่ใช่ตัวที่เราตามหา ป๊าป๊า
นี่แหละ เฮ้ย
ยก
ยิ้มด้วย
ยกใส่ไหม
เจอตัวนี้แหละที่ซ่ากับเราวันนั้นเห็นเปล่าเห็นเปล่า ขนาดฝนตกนะเนี่ยเรายังมาถ่ายให้เนี่ยเอ้ยมียิ้มให้ด้วยเฮ้ย ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาคุยกันก่อนเราลองสอบถามหน่อยดิ เมื่อเจ็ดปีที่แล้วยกนิ้วกลางใส่พี่กันใช่ไหม
เจ็บไปที่เรายกนิ้วกลางใส่ผมใช่ไหม
ใช่ไหมครับ เมื่อเจ็ดปีที่แล้วยกนิ้วกลางใส่พี่กันใช่ไหม เอ้ยจำได้จำได้
ตัวนี้เหรอ
อ้าย โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยอ้าวหันหน้าหนีหันหน้าหนี
มอนมอน ว่าแล้วนี่มันภารกิจเราสำเร็จไปแล้ว
วู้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  จ๊ะเอ๋ ไฮ ได้ยินไหม บ๊ายบาย ครับบอกแฟนหน่อยเกิดอุปสรรคแล้วครับ อยู่ดีๆฝนก็ตกครับ ฝนตก
นี่
อยู่ดีๆฝนตก
ไร
ไหลไหล ครับฝนตกไปไหนไม่ได้เลยครับ
ไป มาครับ
อ่าใครที่จะมาขึ้นรถไฟนะครับต้องใช้เงินสดนะ สแกนไม่ได้นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย เสียงเลยฝนตกเลย กลับบ้านแล้ว บ่อเพาะจระเข้ โอ้ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใหญ่ไหมน้องกาย โอเคไปเถอะ อาเยลลี่
อันนี้อะไร
อ่าบุก
อันนี้บุกลูก บุกไข่มุกค่ะ บุกไข่มุก
บุกไข่มุกโอเค
อามาใจ แกกินกับขอสองช้อนได้ไหมได้ค่ะลูก
ว้าว ฮะ อะไร
โค้กปั่นน้ำส้มปั่นไหมคะสตรอเบอรี่โยเกิร์ตก็มี
กิน นะ
แล้วกันนิ่งแล้ว โอเคครับผม ปิดคลิปกันก่อน อ่ะไม่มีใครสนใจเลย กินกันอย่างเดียว จบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้
อร่อยครับ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ฝนตกนะครับไปได้ไม่ทั่ว ครั้งหน้าก็เจอกันใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ บ๊ายบาย โอ้
อร่อย
เสียงสดน้ำ
อร่อย
อร่อยเฉย